ครับ เพื่อนๆครับ สำหรับวันนี้ก็ เราจะไป ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่สวยกันนะครับ เข้าซอยข้างไทยเบเวอเรจนะครับ เพื่อนๆ ก็จะเข้าสู่หมู่บ้านไร่อ้อยกันครับ ก็เข้าเขตบ้านไร่อ้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็ใกล้จะถึงร้านพี่สวยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึง ทางเข้าร้านพี่สวยแล้วนะครับ ก็ จะเปิดในเร็วๆนี้ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะครับ ช่วงเวลาก็ 9 โมง ถึง 5 โมงเย็นครับ เราไปดูกันครับว่าพี่สวย ได้เตรียมสถานที่ของร้านไว้บริการ เพื่อนๆ FC ยังไง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันครับ เราเข้าไปดูร้านพี่สวยกัน สวยเลย ชมบรรยากาศยามเช้า ซึ่งก็เน้นย้ำเรื่องของความสะอาดสะอ้าน การรักษาระยะห่างทางสังคม เตรียมพบกันในวันที่ 1 ธันวาคม 2564 สำหรับบรรยากาศภายในห้องครัวครับ เน้นย้ำเรื่องของความสะอาดสะอ้าน จุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวพี่สวยนี่ก็เน้นเรื่องของก๋วยเตี๋ยวและผักสด ซึ่งมีไว้บริการสำหรับเพื่อนๆอย่างเต็มที่ครับ หรือยังไงเราก็ จะให้พี่สวย แนะนำร้านให้นะครับ ตอนนี้ ไม่รู้พี่สวยอยู่ไหน ก็กำลังตามหาอยู่ครับ เอ๊ะพี่สวยไปไหนน้อ
อยู่ค่ะ อยู่ค่ะ
สวัสดีครับพี่สวย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยวยังไงเราให้พี่สวยแนะนำร้านกันนะครับ
สวัสดีเจ้า นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่สวยนะเจ้า พี่สวยจะมาไลฟ์สดให้ดูแหมกำหนึ่ง หลังจากที่พี่สวยปิดร้านมาประมาณ2 เดือนนะเจ้า ตอนนี้พี่สวยจะทำร้านใหม่ให้ลูกค้าได้ดูแหมกำหนึ่งนะเจ้า จะเปิดวันที่ 1 ธันวานี่นะเจ้า เปิดตั้งแต่ 9 โมงมาเจ้าถึง 5 โมงมาแลงนะเจ้า แต่พี่สวยจะหยุดทุกวันที่ 5 กับที่ 20 ของเดือน เหมือนทุกครั้งนะเจ้า ละอ่อนอุ้มมาก็ฟรีนะเจ้า ตั้งแต่ขวบถึง 3 ขวบเหมือนเดิมนะเจ้า ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่สวยก็จัดกว้างขวางกว่าเดิมนะเจ้า แล้วก็ นั่งห่างกันนะเจ้า ที่จอดรถก็มีกว้างเจ้า มอเตอร์ไซค์จอดข้างในนะเจ้า เดี๋ยวพี่สวยจะปาลูกค้า และเปื้อนๆไปดูตางเข้าแหมกำนะเจ้า ปากทางซอย 4นะเจ้า นี่พี่สวยก็มาแนะนำตางเข้าแหมกำนะเจ้า คุณลูกค้าเจ้า จากตางที่ว่าเข้ามาบ้านไร่อ้อยนะเจ้า เลยวัดมา แล้วจะมีหัวมุมซอย 4นี่แหละเจ้า แล้วก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะเจ้า แหมประมาณ 50 เมตรก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวพี่สวยแล้วเจ้า เดี๋ยวพี่สวยจะปาเข้าไปดูข้างในร้านพี่สวยแหมกำนะเจ้า พี่สวยจัดแต่งร้านให้อย่างแบบกว้างขวาง ตรงหน้านี่พี่สวยก็จัดหื้อลูกน้องตัดหญ้าไป เห็นทางจอดรถไปยาวๆเลยนะเจ้า ด้านในก็มีที่จอดรถใหญ่นะเจ้า ข้างทางนี่ก็จอดได้นะเจ้า จอดด้านซ้ายนะเจ้า รถใหญ่จอดข้างซ้ายเลยก็ได้เจ้า แล้วก็ด้านในก็มีที่จอดรถด้วยเจ้า มอเตอร์ไซค์จะจอดข้างในนะเจ้า ตอนนี้เขาก็ผ่านเข้ามาประมาณ 50 เมตรนะเจ้า แล้วก็จะถึงทางเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวพี่สวยแล้วเจ้า ป้ายอยู่หน้าร้านนี่เลยเจ้า เข้ามาด้านในเลยเจ้า เดี๋ยวพี่สวยหื้อลูกค้าชมด้านในเลยนะเจ้า โต๊ะฟรีได้เลยนะเจ้า ตอนนี้มันรกหน่อยเพราะว่ากำลังจะเอาหญ้าอยู่ มีน้ำตกมาดูเลยนะเจ้า นี่ด้านในพี่สวยเลยเจ้า เข้ามาด้านในเลยเจ้า อันนี้น้ำพี่สวยจะย้ายมาไว้ตรงนี้นะเจ้า น้ำดื่มเจ้า น้ำอัญชันนะเจ้า ผสมใบเตยนะเจ้า แล้วก็ผักสดอยู่ตรงนี้เจ้า แล้วก็ตรงนี้ก็โต๊ะของพี่สวยจะห่างกันนะเจ้า ห่างกัน พี่สวยจัดอย่างดี สถานที่กว้าง เปิดตั้งแต่ 9 โมงถึง 5 โมงแลงค่ะเจ้า ด้านในเดี๋ยวพี่สวยให้มาชมเลยเจ้า เดี๋ยวให้ดูทุกซอกทุกมุมของร้านเลยเด้อเจ้า อันนี้ตี้ปี้สวยลวกก๋วยเตี๋ยวนะเจ้า ถ้วยของปี้สวยจะมีหลายอย่างนะเจ้า ราคานะเจ้า ถ้วยละ 30 บาทนะเจ้า ถ้วยละ 40 บาทเจ้า ถ้วยละ 50 บาทนะเจ้า มันมีหลายราคานะเจ้า แล้วก็ด้านในครัวของปี้สวยเนาะ ปี้สวยจะหื้อดูก่อนเนาะ ก๋านล้างถ้วยปี้สวย อันนี้ล้างแก้วด้วยเจ้า อันนี้กะละมังล้างแก้วด้วยเจ้า หื้อลูกค้าดูเห็นชัดๆ ด้วยเจ้า ล้างแก้วลุยไปสองน้ำเจ้า แล้วก็อันนี้ล้างถ้วยเจ้า จะแยกกั๋นเจ้า อันนี้ในครัวปี้สวยเจ้า พอวันตี้ 1 นะเจ้า ปี้สวยจะเปิดมาอุดหนุนปี้สวยนักๆ นะเจ้า ขอบคุณเจ้า หลังจากตี้ปี้สวยปาลูกค้าเข้ามาชมในร้านก๋วยเตี๋ยวปี้สวยนะเจ้า แต่ปี้สวยลืมบอกแหมอย่างนึ่งเจ้า คือเมนูของปี้สวยนะเจ้า จะมีเนื้อเปื่อย หมูเปื่อย เย็นตาโฟ ธรรมดา 30 บาทนะเจ้า พิเศษ 40 พิเศษพิเศษ 50 บาทเจ้า แล้วก็สั่งได้เลยนะเจ้า ผักสดก๋ำลังนะเจ้า ผักปี้สวยวันต่อวันนะเจ้า หอมเจียวปี้สวยก็เจียววันต่อวันนะเจ้า เพราะว่าบ่ได้ค้างคืนนะเจ้า ลูกค้าสบายใจ๋ได้เจ้า เรื่องความสะอาดนะเจ้า เชิญเข้ามา วันตี้ 1 นะเจ้า ปี้สวยจะเปิดร้าน เฮาค่อยมาปบมาปะกั๋นแหมกำนะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้มาอุดหนุนปี้สวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า